ตอนนี้ดูเหมือนนายกเองก็เงียบไปหน่อยนะ
คือตรงเนี้ยนะเราเนี่ยอ่อนมากนะของกัมพูชานี่เขาลุกแล้วก็เนี่ยคุณจิตดูนะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับที่พอยิงกันปั๊บนะแล้วก็รัฐบาลก็บอกว่าให้ผบ.ทบ.ทั้งสองประเทศไปคุยกันเจรจาตกลงกันเสร็จแล้วก็ทำข้อตกลงกันมาประเทศไทยทำ3ข้อกัมพูชามันทำ4ข้อแล้วข้อที่4 มัน
อืม อืม <chuckles> กัมพูชามีเพิ่มอีกเนี่ย
โอ้โหมันเพิ่มมา เนี่ยคือพูดง่ายๆว่า มันโกงเราอะทุกเม็ดน่ะหักหลังเราและอย่างเงี้ยเหรอมันจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันและประเทศไทยเนี่ยภูมิธรรมก็ยังจะไปออนข้อให้อีกพอทหารก็ทนไม่ไหวว่าเอ้ยเราถูกล้ำแดนขนาดนี้เราควรจะใช้กำลังผลักดันได้แล้วภูมิธรรมบอกอย่าเพิ่งผลักดันเว้ยให้อยู่เฉยๆก่อน กำลังเจรจาอยู่ ไม่พอฮุนเซนโทรบอกภูมิธรรมบอกว่าเฮ้ย ห้ามปิดชายแดนนะเพราะทหารสั่งปิดชายแดนปิด ชายแดนทั้งหมด ภูมิธรรมก็ไปสั่งทหารบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดชายแดนนะเว้ยห้ามปิดชายแดนเว้ย คือผมว่านะอย่างนี้นี่เนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะไอ้รัฐมนตรีภูมิธรรมมันต้องปลดมันได้แล้วนะไอ้อย่างนี้มึงทำให้ผลประโยชน์ชาติชิบหายแล้วนะทหารนี่นะ
อืม
เขาต้องใช้กำลังผลักดันได้แล้วนะคุณจิตเพราะว่าทุกประเทศในโลกเนี่ยเขามีสิทธิ์อันชอบธรรมแล้วนะถ้าเขาถูกลุกลานเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียวเนี่ยทุกประเทศเขาก็ยิงเลยนะครับ
อืม อืม
ถ้าไม่ออกนะเขายิงเลยนะครับเขาไม่มาถามเขาไม่มาเจรจานะประเทศไทยนี่แปลกนะ เฮ้ยทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าเฮ้ยมึงอย่ายิงถึงเขาล้ำเข้ามาก็อย่าเพิ่งยิง เขาขุด สนามเพาะเขาขุดคูก็อย่าเพิ่งยิง นะเขาขนคนมาอยู่ตั้งเป็นหมู่บ้านก็อย่าเพิ่งยิง
อืม
เอ้ย เนี่ยนี่ผมพูดตรงไปตรงมาเลยนะนี่ผมไม่ได้ไปใส่ความหรือไม่ได้ไปอะไรเลยนี่หลักฐานมันเป็นเชิงประจักษ์หมดนะครับหลักฐานเป็นเชิงประจักษ์หมด
อืม ค่ะ อืม
แล้วไอ้การที่ปกป้องอธิปไตยเนี่ยมันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมนะคุณจิตทุกประเทศในโลกไม่งั้นเขาจะมีกองทัพไว้ทำไมอ่ะ
อืม
การที่เขามีกองทัพเอาไว้ก็เพื่อต้องการปกป้องอธิปไตย ไม่ให้มีการลุกลานแล้วก็ทุกประเทศในโลกมันเป็นมาการผมเป็นคนไทยผมเสียภาษี เอาเงินผมเนี่ยไปซื้ออาวุธ ผมก็หวังว่าอาวุธ นะที่คนไทยให้ทหารไปซื้อมาแล้วก็ไม่ใช่เอามาถือไว้เฉยๆเวลาใครเข้ามาบุกรุกเข้ามาลุกลาน ก็ต้องใช้อาวุธที่ผมให้เงินไปซื้อสิครับ ไม่ใช่ต้องมารอฟังคำสั่งไอ้รัฐบาลนะที่มัน ผมว่ามันเป็นพวกพญาละแวกอะไปเข้าข้างข้าศึกอะบอกว่าอย่าลบอย่าลบอย่าทำสงครามอย่างนั้นอย่างนี้ เราเสียเปรียบเขานะคุณจิต
อืม